ที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ส่งเสริมอาชีพ ช่วยเหลือประชาชน และติดตามความก้าวหน้าในโครงการค่ะ พันเอกสันทัศน์ชำนาญเวชผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินโครงการพัฒนาและช่วยเหลือประชาชน และโครงการเกษตรผสมผสานตามแนวพระราชดำริประจำปี 2566 ในพื้นที่ตำบลผึ่งแดด ตำบลดงมอน และตำบลบ้านโคก อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ประกอบด้วยโครงการส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา 2 กลุ่ม ส่งเสริมการเลี้ยงสุกรพื้นเมือง 2 กลุ่ม โครงการขุดสระเก็บนำดาในไร่จำนวน 13 แห่ง พร้อมโครงการเลี้ยงหมูหลุม เลี้ยงเป็ดเทศ การเลี้ยงปลา ปลูกพืชผักสวนครัวและไม้ผลยืนต้น เพื่อสร้างรายได้ ลดรายจ่าย โดยมีผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชน เข้าร่วมพบปะเยี่ยมชมผลผลิตจากการดำเนินกิจกรรม ของเกษตรกรและกลุ่มอาชีพที่เข้าร่วมโครงการ พร้อมให้คำแนะนำในการพัฒนาต่อยอด เพิ่มผลผลิตผลการสร้างเครือข่ายเกษตรกรให้เข้มแข็ง ตามแนวทางพระราชดำริ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระราชปณิธานสืบสานรักษาต่อยอด ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้เกิดความมั่นคงยั่งยืนต่อไป